สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ขอสวัสดีพี่ๆทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะฮะและก็ได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าการอัปเดต ตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับ ตรงเนี้ยก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยวันนี้มีรถเข้าใหม่สุดพิเศษนะครับ มาแนะนำและก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะใครที่กำลังมองเป็นตัวแคปเพลาลอย คลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E Z Edition รถปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นตัว Smart Cab เพลาลอยอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยถือว่าเยอะมากด้วยนะฮะสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดแซดเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อมีโป่งซุ้มล้อมาให้จากโรงงานเลยนะครับส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะหรือว่าหลอดไส้เดิมโรงงาน แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกตรงนี้ก็มีมาให้ครบถ้วนนะครับสวยมากถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่วัยรุ่นนิยมใช้กันเยอะ แล้วก็ออกห้างป้ายแดงกันเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเน้นในเรื่องของตัวการใช้งานด้วย ตรงนี้ใส่เพลาลอยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วช่วงล่างโคตรสวยนะครับเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันด้านท้ายอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะฮะ สองจุดสี่ ลิตรสับตัว Z Edition นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดแล้วสำหรับตัว E มี Eco Mode มี Power Mode นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะฮะตัวเครื่องสวยครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับเรารับประกันได้เลยว่าคุณลูกค้าได้รถสวยรถพร้อมใช้งานกลับบ้านแน่นอนนะครับหรือว่าอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมยังไงเข้ามาดูตัวที่ร้านได้นะครับหรือว่ามาทดลองขับก่อนได้นะครับรถพวกนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้หลายแบบนะฮะเป็นรถครอบครัวก็ได้เป็นรถบ้านก็ได้หรือว่าจะใช้งานในเชิงพาณิชย์ด้วยก็ได้นะครับลูกเมียนะฮะหรือว่าเพื่อนเด็กติดรถอะไรอย่างนี้เราก็สามารถพาเขานั่งกันไปกับเราด้วยได้ แล้วไม่อึดอัดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมองในเรื่องของตัวความอเนกประสงค์เนี่ยภายในห้องโดยสารมันจะกว้างกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อครับ ในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะอย่างที่อันบอกนะครับมันเป็นรถตัวเตี้ยอีกรุ่นหนึ่งที่มีโป่งซุ้มล้อที่ใหญ่นะครับคราวนี้เนี่ยใส่พวกแบบ เก้าจุดห้า อะไรเงี้ยก็คือแบบ standard เลยนะฮะ สิบจุดห้า ยังสวยได้เลยนะครับมันจะดูเต็มซุ้มแล้วก็เต็มแก้มพอดีสวยมากนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยรถเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะฮะเราเลยยังไม่ได้ใส่ล้อแม็กไว้ให้แต่ตรงนี้คุณลูกค้าครับสามารถเลือกลายได้ request กันเข้ามานะครับอยากได้ลายไหนอยากได้เป็น เก้าจุดห้า อยากได้เป็น สิบจุดห้า นะครับตรงนี้สามารถเลือกได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้จะโหลดให้มันจมกว่านี้อีกนิดนึงนะครับหรือว่าอยากได้ทรงแบบไหนเพิ่มเติมยังไงมาคุยกันนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านนะฮะเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวแล้วก็ทำความสะอาดตัวรถทั้งภายในและก็ภายนอกหรือว่า cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดทุกจุดนะครับส่วนถัดมาเนี่ยตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะฮะสวยๆเลยนะครับสภาพรถนี่ใหม่มากน้องๆป้ายแดงนะครับอย่างที่อ่านบอกว่ามันคือเป็นรถปี สองพันยี่สิบ คราวนี้ในเรื่องการใช้งานเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วแล้วมันเป็นตัว E ด้วยนะครับค่อนข้างจะหายากกว่าตัวปกติหรือว่าตัวเริ่มต้นนะครับอย่างเช่นในส่วนของตัวมือเปิดสับตัว E จะเป็นแบบโครเมียมซ้ายขวานะฮะเดี๋ยวส่วนของตัวภายในเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ตัวคอกนะฮะตรงนี้เป็นแบบแซมเลดนะครับสวยมาก cab นี่สามารถเลือกได้นะครับคุณลูกค้าวิ่งทั้งใส่คอกก็ได้วิ่งทั้งใส่ตู้ทึบก็ได้แต่ว่าในเรื่องของตัวช่วงล่างตรงนี้เนี่ยมันสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วนะครับสี่ตันกว่าๆสี่ตันปลายๆห้าตันต้นๆสบายๆเลยช่วงล่างสวยนะฮะอันนี้แนะนำเลยนะครับส่วนตัวล้อกระทะนะครับตรงนี้เราเบิกให้กับคุณลูกค้าใหม่เรียบร้อยนะฮะพร้อมรัดด้วยยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะครับส่วนของตัวเพลาก็จะเป็นเพลาลอย ที ซี พี วาย นะฮะยอดฮิตยอดนิยมอยู่แล้วนะครับนี่คือในส่วนตัวด้านข้างนะฮะสวยมากเดิมมากเนียนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อครับ เรามาดูในส่วนของตัวฝาท้ายกันต่อเลยนะครับในส่วนของตัวฝาท้ายนี่ฝาท้ายเดิมโรงงานนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวไฟเบรกหน่วยสามจะเป็นแบบ แอล อี ดี มือเปิดจะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนของตัวกระบะมีการดามแล้วเรียบร้อยทั้งบนและก็ล่างนะฮะตัวคันนี้เนี่ยท่อยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวช่วงลงช่วงล่างอะไรเงี้ยเดี๋ยวอันให้กล้อง insert ให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งคันนี้สวยมากนะครับใครได้ไปเนี่ยรับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับถ้าเกิดมองในเรื่องของตัวการบรรทุกเนี่ยนะฮะบรรทุกได้สบายๆเลยครับยิ่งถ้าเกิดเป็นแบบหนักๆหน่อยอันนี้เต็มที่ไปเลยนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของตัวกระบะด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวช่วงล่างด้วยอันนี้คือมันครบเสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวอันให้กล้อง insert ให้คุณลูกค้าดูนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับโอเคนะครับเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันต่อครับในส่วนของตัวภายในเนี่ยก็จะมีตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกันถึงสามจุดนะฮะตัวนี้อย่างที่อ่านบอกนะครับเป็น สองจุดสี่ ตัว E ก็จะท็อปขึ้นมากว่า J Plus หน่อยหนึ่งนะครับมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินแบบด้านนะครับตัวแผงคอนโซลกลางและก็ตัวกรอบแอร์นะครับส่วนตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยเป็นแบบเดิมครับก็คือ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้มีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี มาให้ ส่วนตัวแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับ manual ตามปกติเลยนะครับ และก็เพิ่มเติมหนึ่งอย่าง ตรงนี้หลายๆ คนน่าจะชอบกันเยอะมากนะฮะ ก็คือในเรื่องของตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะฮะ สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็มีตัวปุ่มกดรับกดวาง เป็นตัวสวิตช์ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลย ตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของตัวความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะ มันก็จะมีตัวจอ เอ็ม ไอ ดี แจ้งเตือนนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย เหมือนกับแบบพวกรถตัวท็อปอะไรงั้น ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวปกติเฉยๆนะครับ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะครับ ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับ central lock มีให้ฮะ แล้วก็ตัวกระจกมองฟ้า แล้วแล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนของตัวกุญแจเป็นกุญแจรีโมทสองดอกเลยนะครับคุณลูกค้า แล้วก็มีตัวกุญแจธรรมดาไว้ให้อีกหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะฮะ มี Eco Mode นะครับ แล้วก็มี Power Mode นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะ เบาะแยก ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ นะครับ ที่พื้นที่ในส่วนของตัวภายในเนี่ยไม่ได้แคบนะครับ กว้างขวางนั่งได้สบายนะฮะ ขับขี่ในระยะทางที่ไกลเนี่ย สมมุติว่าบางคนหรือว่าบางครอบครัวมีอยู่แล้วครับแน่นอนนะครับ บางทีเราอาจจะต้องไปส่งงานจังหวัดนี้ต่อไปอีกจังหวัดหนึ่งแล้วก็เลยไปอีกจังหวัดหนึ่งอาจจะมีเวลากลับบ้านได้น้อย ตัวรถแคปพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็น ข้อ ตัวเลือกอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าพอเวลาบางทีแบบนี้เนี่ยครอบครัวเราก็ติดรถไปได้นะครับ อาจจะมีการแวะเที่ยวตรงนี้บ้าง แวะเที่ยวตรงนี้บ้าง แวะกินข้าวตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้เยอะนะครับ ที่มาออกตัวรถแคปเพลาลอยที่ร้านของเรานะฮะสำหรับคันนี้มีเข้ามาที่ร้านแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดคุณลูกค้ามีแผนหรือว่าโปรแกรมจะออกรถตัวแคปเพลาลอยแบบนี้อยู่เน้นในเรื่องของตัวปีด้วย ความหล่อด้วย ความใหม่ด้วย แนะนำเลยครับ Z-edition สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันยี่สิบ คันนี้จบกว่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปหน้ารถแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าทราบกันอีกทีดีกว่าครับ ไป โอเคนะครับ เรียบร้อยกันแล้วนะฮะสำหรับตัว Z-edition สองจุดสี่ ตัว E คันนี้นะครับ สภาพบอกเลยว่าคุณลูกค้าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจนะฮะอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมยังไง โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ยังไงอันก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับราคาที่ร้านของเราจะตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ตัวท็อปของ Z Edition นะครับ เกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดนะฮะ สนใจไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้คุณลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วย เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนนั้น เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ